เนาะ <laughs> สวัสดีครับ
อะไร ครับผม
ครับผมเน็ตออโต้นะฮะวันนี้ก็ เอารถคันนี้นะครับผมมิตซูไททันนะฮะมาส่งมอบให้กับน้าพันนะครับผม
ครับผมโอ้แม่ค้าคนสวยครับ
นะ <laughs> ลูกค้าอยู่ที่อำเภอเชียงม่วนนะครับ มาจากเต็นท์เลยนะ
ครับผม
ขับมาส่งให้ลูกค้านะครับ
ครับผม
นะครับไอ้รถเขาสภาพเป็นได้พอครับ งามก็
เจ้างามเจ้า
งามเนาะครับเนาะครับผม
ไม้วิ่งน้อยครับไม้วิ่งมาถึงแสน
ไม่ 813ครับการบริการเขาเป็นได้ของคำหน้า
สุดยอดเลยเจ้าดีเยี่ยม
เยอะ <laughs> ดีครับ
มีลูกค้าบอกต่อครับหน้า
ได้เจ้าถ้าจะได้จะแนะนำให้นะเจ้า
ครับ ครับผม
ตอนนี้นะครับเนาะเขาก็มีการเนาะการรับประกันเนาะ รับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้นะครับเนาะลูกค้า3ปี นะครับรับประกันช่วงล่างแบตเตอรี่ รับประกันระบบปรับอากาศนะ6 เดือนนะครับเนาะ ครับผมแล้วเขาก็ทำลงในสัญญาชัดเจน ครับผมแล้วก็ รถเนี่ยผมก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดแล้วเช็ค19รายการเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
Okay.
แล้วไอ้ข้อสำคัญคือถ้ารถเกิดอุบัติเหตุทำไง
ครับผมตอนนี้ภายใน3
อ่า
เดือนลูกค้าเอาไปตรวจสอบพบว่ารถมีประวัติโจรนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะทางเต้นก็ยินดีรับซื้อคืนปิดบัญชีให้นะครับผมเต็มจำนวนแล้วฮะแล้วก็เท่านั้นยังบ่พอจะแถมก็เสียเวลาให้แถม100,000
ถูกต้องครับผม แถมแถมแถม
บาท
อ่า
นะครับผม
สุดยอดครับ
ครับผม
เยี่ยมมาก
<laughs>
เยี่ยมมาก
ครับ
โอ้โหครับผม
ผมคันนี้ก็สวยๆเลยครับผมนะฮะ
ถูกใจประทับใจนะครับเนาะ
เจ้า
ใช้งานได้เลยครับ เขาทำกันเลย